ไฮทุกคน หาแอปสิแอปที่แบบน่ารักน่ารัก ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์อยู่ไหน โอ้โหแต่ละอัน จะเจอแล้วทุกคนเราจะเจอแล้วฟิลเตอร์ที่เรารักและที่ฟิลเตอร์ที่รักเรา
ใช่
Happy Valentine Day ค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรมากมีความสุขก็เลยมาไลฟ์ให้ทุกคนดู <laughs> สวยครับสวยขอบคุณครับฟิลเตอร์นี้รักเราครับ ไลฟ์คู่หน่อย โอ้
ได้ไง
ยากเลยนะ
ไปดูผู้ไปดูผู้
เพราะว่า สรุปคือตามโบหรือว่าตามผู้ก่อน ยังไงเล่าสิยังไง วันนี้ไปกินข้าวมา ก็ ความโป๊ะใดๆก็คือลืมเอาลิปสติกไป <laughs> เหลือแต่ตากับคิ้วมาก็เลยต้องพึ่งฟิลเตอร์หน่อยทุกคน วันนี้พี่เบลสวยมากเบลไหน หวัดดีเบลเหรอ เอาจริงว่าปัจจุบันก็ยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าหวัดดีเบล อยากรู้สกินแคร์ที่พี่โบใช้ อืม ไหนกินหน่อยชีวันนี้ เรามีอะไรมาแนะนำแหละ มันเป็นข้าวเหนียวมะยงชิดเหรอ ใช่ไหมคะ
ใช่อร่อยอร่อย
อืม อร่อยอ่ะ
ใช่
ของ มิสซิสแจน นะคะ
กับหัว
อร่อย ต่อให้จะดึกแล้ว เราก็กินได้ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ถึงประมาณ สามทุ่มห้าสิบละกัน แม่ มดขึ้นนะ
หอมหวาน
ของคุณแม่แจนค่ะ แม่เจนนี่ ช่องเจ็ด คุณแม่เจนนี่ช่องเจ็ด เขาส่งมาให้ แต่จะเป็นกลับหัวนะ อันนี้ทุกคน ไม่รู้สิ อร่อยดี เป็นน้ำมะยงชิด ดือเด้อ สั่งกันได้นะคะ โบเคยลงใน ไอ จี แล้วครั้งหนึ่ง ลองเข้าไปดูกันได้ แต่ครั้งนี้แม่เขายกมาให้ขนาดนี้เลย อ้า อ๋อ หนัก นี่ สุดปัง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนด้วยลูก
แล้วก็นี่ค่ะ อันเนี้ยอร่อย เฉยเลย
อืม
อร่อย
แม่ก็คิดด้วย
เขาให้น้ำกะทิมาด้วย น้ำกะทิก็ดี อร่อย
จะหมดแล้ว
ขอกินอีกได้ไหมคะ ขอกินอีก แม่กินคนเดียวเลย อื้อหือ
อืมอร่อยนะไม่เคยกินเนี่ย
ชวนใครมาไลฟ์ดีดูสิ ส่งคำเชิญเราสามารถส่งคำเชิญให้อิงวรันธรได้ด้วยเหรอคะ ป๊าด คือมาดีแห้งแท้เนาะ ใครดีคะ คือถ้าโบไลฟ์กับพี่อิงนี่โบจะกรี๊ดมากเลยนะ เราจะไลฟ์กับพี่อิงได้ไงอะในเมื่อพี่อิงพี่อิงเข้ามาดูเหรอ บอกตามตรงเลยโบเป็น เอฟ ซี พี่อิงค่ะ มันไม่มีทางลบใครสักคน เพลงเพราะมาก โอ้สามพันคนดูอยู่นะสวัสดีสามพันคนเด้อ อันว่าได้อ่านคอมเมนต์เลยจ้า ไหนเข้ามาคุยกันหน่อยสิ ทำอะไรอยู่คะไลฟ์อยู่ค่ะ
อืม
ยังเหลือที่เก็บอีกเหรอลูก เอฟ ซี ครับแดดนี่ว่าจังไดละสู
แดนนี่อยากกิน
พี่ปุ๋มสวัสดีค่ะ คุณออร่ามบอกว่าหิว
มาสิจ๊ะมาสิ
มะม่วงเหรอใช่ไหมนางชื่อมะม่วงป้าธรรมกรเนี่ยเธอตั้งชื่อจริงฉันก็เลยลืมชื่อเล่นเธอไปเลย
คืออย่างไหนเนี่ยมันก๊อบหัวอย่างงี้บ่ลูก
ไม่มันกลับด้าน
อ๋ออย่างเงี้ยถูกค่ะลูกนี่แหละถูก
ไม่ถูก
เหรอ
ไหนพี่มิกมาแล้วเหรอ พี่มิกไม่มาหรอกเพราะว่าโบไม่ได้บอกพี่มิกว่าโบไลฟ์
ฮ่าฮ่า
<laughs> เขาอ่านบทอยู่ทุกคน
เอาน้ำมะปรางมากินสิเขย่าก่อน
คือ อะไรอ่ะ สวัสดีเบลคือพี่กิตทรีแมนดาวแกตอบแฟนคลับ แล้วโอ้โหไอเราก็นึกว่าแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรวะดีเบล อืม อืม แปลกดี
อร่อย
อร่อยเด้อ โมว่าถ้าใครที่กินแบบน้ำเสาวรสได้หรืออะไรแบบ บีบรูทได้ก็ต้องชอบ
อืมอร่อยเอาฝามาปิด
แหน่ยุ่ใส่ออกมากองน้ำแน่ครับ แหน่ยุ่งคางนี่แหละค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่งหน้า
บ่ออกหรอกครับ เออแม่กิเลวันเนี้ย แม่วันนี้แม่เป็นแม่บ้าน
ช่วงนี้ดูซีรีส์อะไรเหรอ เอาจริงๆปะ ถ้าแบบไม่คิดอะไรเลยอะอยากแนะนำให้ทุกคนดูเรื่องฮิลดา น่าจะฮิลดา
รักรักไม่เป็นภาษา
มันเป็นการ์ตูนที่โอเคอะดูแบบดูเรื่อยๆ
ได้ภาษาด้วย
ไม่เครียดไม่เครียดดรีเด้ดรีเออรีพืชภาษา ก็บอกนี่จ้าภาษาอีสานนี่ก็บอกได้จักหน่อย อย่างบางอายาอย่างบาง พม่านเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ ทุกคนแม่ไม่แต่งหน้าก็สวย
ระวังร่มเด้อ แม่สวยอยู่แล้วแต่แม่ไม่เข้ากล้องแม่มีลิขสิทธิ์ของแม่
บอกต้องบอกแม่ว่าไม่ต้องห่วงเรามีแอปค่ะ <laughs> ฟิลเตอร์ช่วยเราได้
ไม่เป็นไร
เพราะตอนนี้เราก็ใช้ฟิลเตอร์อยู่
แม่ แม่มีลิขสิทธิ์ลูกออกทีแพง
หืมขนตาแบบ มีขนาดนี้ไม่ต้องแต่งหน้าออกจากบ้านก็ได้มั้งเนี่ย พี่โบดูแลหุ่นยังไง คือ <laughs> ทุกคนจะบอกว่า โบอ่ะเป็นคนออกกำลังกายบ้าง แต่ต้องมีเทรนเนอร์ เพราะว่าเป็นคนแบบ ถ้าออกกำลังกายแล้วไม่มีคนคอยแบบว่า เฮ้ย อีกสองทีสามทีสามทีเงี้ยทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าที่แบบว่าทำได้จริงๆอ่ะ ก็จะอาทิตย์ละครั้ง ก็ยังโอเค แต่ว่าควบคุมอาหารนะ โบเป็นคนไม่ได้กินแบบของทอดของมันอะไรขนาดนั้น แล้วก็เป็นคนไม่กินรสจัด ก็เลยทำให้รู้สึกว่า อิ่มก็แค่นั้นอะไรเงี้ย บางคนอ่ะกินรสจัดแล้วมันจะรู้สึกว่ามันต้องกินเรื่อยๆ
เออจะเดินอาหาร
มันจะมันจะเจริญอาหาร เหมือนแบบเวลาเรากินน้ำพริกอะแบบ มันอร่อยอะมันกินเรื่อยๆอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็อะไรอีกอะ ถ้าอยู่บ้านก็จะกินแบบข้าวกับผัดผัก ตอนเช้ากินเยอะมาก
ตอนเย็นแม่ไปทำให้กิน
ตอนเย็นแม่ไม่ทำให้กินก็เลยไม่ได้กิน แต่ก็จะแบบมีขนมบ้าง นมบ้าง ถ้ารู้สึกแสบท้องก็จะกินนม แต่เคยลองทำ ไอ เอฟ นะทุกคน ไอ เอฟ นี่คือแบบ เราอะ <laughs> แอบ เออไม่ได้แอบหรอก ก็คือดูพี่ใหม่ดาวิกา ซึ่งเราชื่นชอบ เรารักแม่ <laughs> ชอบนาง ก็คือแบบเข้าไปดูว่าเออพี่ใหม่เขาลดน้ำหนักยังไง เห็นเขาทำ ไอ เอฟ ก็เลยลองทำดูบ้างค่ะ ค่อนข้างทรมานนะ แต่ว่าเราทำในส่วนที่เราพอทำได้ เช่นแบบ ก็งด ก็คือกินแปดชั่วโมง ในแปดชั่วโมงนั้นน่ะ ก็กินให้มีความสุขอะ ไม่ได้แบบซีเรียส ไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเห็นคนบอกว่าพี่โบใช้ลิปอะไร พี่โบใช้ฟิลเตอร์ค่ะ เออ นั่นแหละ พูดถึง ไอ เอฟ ต่อ แล้วก็รู้สึกว่าทำได้สามวันน่ะ ถ้าแบบเคร่งจริงๆนะ แบบว่า เขาเรียกว่าเคร่งใช่ไหม
อืม
ตั้งใจจริงๆอ่ะ ตั้งใจสักสามวันน่ะ ก็ ก็ผอมแล้วนะ ก็ลงแล้วนะ คนก็ทักแหละ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ถ่ายละครค่อนข้าง
ช่วงนี้ไม่ใช่ปัจจุบัน
ช่วงนี้ ถ่ายละครค่อนข้างแบบว่า มีดราม่า มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ค่อนข้างเพลีย ก็เลยแบบว่า เออ กินปกติก่อน แล้วก็ค่อยหาเวลาแบบว่าไป นะคะ <laughs> ตามนั้น พี่ใช้สกินแคร์อะไร
มันก็ใช้ของพี่โฆษณาไง
คือ อันที่โบโฆษณาโบใช้จริงนะ เพราะว่าส่วนตัวโบเป็นคนผิวแห้ง แล้วก็ผิวแพ้ง่าย ไอตัวพรีมโนบุเนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย แล้วก็เป็นสิวง่ายอะไรเงี้ย ส่วนตัวพรนะคะ พร ซูเปอร์ อะไรนะ เซรั่มเบิร์ด พรเซรั่มเบิร์ด คือเป็น เป็นตัวที่ทำให้ผิวชุ่มชื้น เนี่ยค่ะ การที่หัวเราเหม่งแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าหน้ามันเด้อ มันคือผิว glow เด้อทุกคน แล้วก็
โบเป็นเซตเดิมนี้ยังดีขึ้นเลยเนี่ย
ใช่ คือโบตรงเนี้ยช่วงเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นแบบผิวแห้งอะไรเงี้ย คือกับ ขอโทษค่ะ เลยค่ะ
เออ
<laughs> เราไปที่ไหนมานะแม่ ตาวีฟาร์มเขาอยู่
แต่ สระบุรีปากช่อง
ปากช่อง อากาศหนาวมาก
สิบสององศา
คือโบแบบไปถึงแล้วคือหน้าแห้ง หน้าลอก จนโบแบบ เอ๊ะเป็นอะไรวะเนี่ย ก็เลยเออลองลองเอามาใช้ดูให้แบบว่าต่อเนื่องเงี้ยค่ะ เออก็เห็นผลนะว่าผิวมันก็กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ
ตับดี
แต่คืออากาศเขาดีค่ะ แต่ว่าผิวเราแค่แบบปรับตัวไม่ทัน อะไรต่อดีคะ
อืม
ใกล้ปิดกล้องหรือยัง
ใจแล้ว
ใกล้แล้วค่ะ เขาว่าอย่างนั้น <laughs> ได้ยินว่าอย่างนั้นว่าเขาจะปิดกล้องแล้ว
อืมได้ยินว่าอย่างนั้น
แต่ไม่จริง
แต่เลยจริงปะ
<laughs> ขอกำลังใจการเรียนรามคำแหงด้วยครับ ตั้งใจเรียนค่ะ ไม่สิ
ไปหา
ตั้งใจอ่าน
อืมไปหาคู่มือมาอ่าน
ไปหาอ่านหนังสือเยอะ
หาคู่มือ
หาคู่มือมาอ่าน
สรุปสอบสรุปสอบเคล็ดลับ
สรุปสอบหน้ารามค่ะทุกคน
อืมวิชาอะไรไปอ่านเลยลูกโหผ่านแน่นอน
บอกเลยว่าถ้าตั้งใจอ่านจริงๆนะแบบ คือโบเป็นคนมีวิธีจำแบบ ไม่ค่อยเหมือนเพื่อนนะแบบว่า อ่ะ กลับมาแล้ว เมื่อกี้ตัดสายแม่เฟียส นั่นแหละ แล้วโบอ่ะ ก็ ก็เลยแบบว่า อะไรแม่
อ้าว
อาจารย์
อืมอ่ะไป
ลืมเลย อ๋อ เป็นคนจำไม่ค่อยเหมือนคนอื่น สมมุติว่ามันออก มันมีเป็นข้อเขียนเนาะ หัวข้อเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดห้าข้ออย่างเงี้ย แยกย่อยออกมาเป็นห้าข้อ ข้อที่หนึ่งเขียนว่าการ การเรียนรู้ตึ๊ดๆข้อที่สองเขียนว่าเป็นตึ๊ดๆข้อที่สามเขียนว่าการอีก เราโบจะจำแบบนี้ หนึ่ง สาม การ สอง เป็น อะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบเริ่มหัวให้อ่ะ จะเป็นแบบขี้โกงจำอ่ะ แต่ก็พอจำเสร็จนะ
แนะนำคนอื่นไม่ได้เพราะว่า
ก็ลืม
เออ อันนี้คืออะไรเนี่ย
แต่ก็แนะนำคนอื่นไม่ได้ วิธีการจำแต่ละคนมันต่างกันลิปสติก
อันนี้คืออะไร
มีอะไรเป็นครั้งแรกที่ทันไลฟ์เก่งมากลูก เพราะว่าเราจะไลฟ์ถึง สามทุ่มห้าสิบ เดือนหน้าจะเสียจะสอบเตรียมแล้ว โอ้โห
เออสู้ๆนะต่อ
สู้ๆนะสา เสียงเป็นอะไร เสียงเป็นอะไรอ่ะ เสียงเป็นปกติเลย อะไรอีก ยังไง <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อย โบชอบเพลง อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ของพี่อิงวรันธร แต่ เริ่มไม่ได้ <laughs> เริ่มเหนือไม่ได้ จำไม่ได้
ให้เขาขึ้นเนื้อให้สิ
ขึ้นเนื้อให้หน่อยสิทุกคน เราจำไม่ได้จริงๆ เฮ้ย นี่ ลิปหลุดด้วยนะดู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 
<laughs>
พี่แบบหนูจะร้องไห้หนูดูไลฟ์พี่ทันครั้งแรก ขอบคุณพี่มากอะไรนะ ขอบคุณพี่ มากแต่มาไม่เคยทัน
อื
โถโถโถ
ม
เรามันเป็นมนุษย์เว็บไลฟ์
Happy Valentine นะ
Happy Valentine Day จ้า
ให้ไม่ได้ดอกไม้ดอกไม้ไม่ไม่ให้
ถ้าเข้าวงการ ถ้าอยากเข้าวงการทำไงอะคะ อืม
มันมีอะไรประกวดก็ประกวดไป
ถ้ามันมีแบบเวทีประกวดเดินแบบประกวด
เออ
ร้องเพลง ถ้าเรามีความสามารถด้านการร้องเพลงก็ลองไปประกวดร้องเพลง
เออมันต้องมีความสามารถนะลูกคน
หรือว่าเราเดินแบบเป็น
เราก็มาประกวดไปเออ
เราก็ประกวดเดินแบบ หรือว่าประกวดนางงามก็ได้ มันมีหลายเวที เพราะว่า เพราะว่าโบอะ เข้ามาในวงการด้วยการประกวดเหมือนกันนะ ก็คือประกวดไทยซูเปอร์โมเดล ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาเซ็นสัญญากับช่องเจ็ด
ร้องเพลงก็ได้ดูความสามารถลำเป็นอะไร
อืม แต่ถ้าประกวดร้องเพลงตอนนี้มันก็มีให้แบบเยอะแยะอะ ไม่รู้สิ ฉันผิด อ๋อ ฉันผิดไปแล้ว ตอนนั้นฉันพูดอะไรไม่ทันคิด จะขอแก้ตัวก็คงไม่มีสิทธิ์ มันต้อง ใช่ไหม ที่ต้อง คร่ำครวญแบบนี้ เธอรู้ไหม ที่ฉันยังไม่รัก ใครที่จริงแล้ว ฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ที่บอกเลิกวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจร้อน
อืม
ที่บอกเลิกวันนั้น รู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ
เย่อ่า
นี่เราจะเป็นอย่างนี้มาขอบคุณค่ะสำหรับ้
ให้ดอกไม
หอกดอกไม้นะคะขอบคุณค่ะ
ใครใครอ่ะบอกที่ใครยังไม่สั่งดอกไม้อะ
ถ้าใครยังไม่มีดอกไม้ให้เออคนที่เรารักสามารถสั่งดอกเดียวได้นะคะทุกคนร้านเกตทว่านะคะดอกเดียวเขาก็ขายค่ะเพราะว่าดอกเดียวก็คุ้มมากเขาบานมากเลย
<laughs> ดอกใหญ่มาก
เท่าหน้าเลย
นี่ของแม่
อันนี้ให้แม่ไปแล้ว ชอบไหมคะทุกคนเราชอบมากพระเอกมีหล่อมากครับผม
ใครใครเล่นเป็นพระเอก
นายณภัส
อ๋อ
นายณภัสของแม่หมู เพลงนี้เพราะว่าฉันชอบ เลิศตั้งแต่เด็กยันโตจริง วาซัน <laughs> ขอสักดอกได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะเอาไปเลย
เราอะทีหน้าเราอะ เราได้หลายดอกแล้วนะอ่างเปาเราก็ได้นะพี่นี่ยังไม่ได้อ่างเปาเลยนะยังไง
ดอกเข็มทอง
อยากฟังอันดูอ่าบอกเคยฟังแม่สู
อันดูร้องยังไง
ไม่รู้
เพลงสั่งเพลงอะไรเหรอ
ไม่อยู่ รักทุกคนค่ะ
คิดถึงไหมคะโบไม่มา
ถ้าใครดูไลฟ์นะคะแคปรูปนี้แล้วแชร์มาแท็กมาทาง ไอ จี Story เอ้ย ไอ จี
โบว์ เมลดา
โบมลดาเด้อ นี่
อ่ะยิ้มหวาน
หมดเวลา <laughs> อันดูพอมากเธอลบไม่ได้ช่วยให้ลืมก็พอก็ลอกได้อยู่
ๆอืมหนูร้องบ่อยๆนะเพลงเนี้ย
มันไม่มีทางลบใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนถ้ายังเก็บไว้ในหัวใจ ลบดวงดาวทุกดวงบนฟ้า ฉั <laughs> นร้องผิด
<laughs>
ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม ยังไม่รู้จะทน ได้นานสักเท่าไหร สอนร้องอันดูเอาปะ เอาจริงๆปะยังไม่เคยฟังเลยอะ เดี๋ยวนี้ฟังแต่คาร์ดี้บีเพราะว่าสนุกอาบน้ำไปฟังไป
ร้องไง
What you want to be What you gonna do ขอบคุณค่ะทุกคน
ที่รู้
บอกท่านเอาไม้แน่ มีโปรโมชั่นค่ะรอบสองนะคะเดี๋ยวจะ หัวใจทุกคนดูอีกหนึ่งนาที เราจะไปแล้วนะทุกคน
เตรียมพร้อมตั้งกล้อง
หนึ่ง สอง สาม